เลขานุการนายกเทศมนตรี
ผมนายรุ่งโรจน์อ่อนวงศ์ปลัดเทศบาลเมืองสัตหีบในนามของผู้ส่งเสริมให้ประชาชนได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชนและครอบครัว สำหรับแก่หนึ่งหลักสูตรการทำขนม หลักสูตรการทำขนม โดรายากิ วันพฤหัสยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ วันศุกร์ที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
วิทยากร ผู้ให้ความรู้และผู้เข้ารับการของปลัดเทศบาลจะทำให้ทราบถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดฝึกอบรม ซึ่งนับว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเป็นการสร้างความรู้สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนตลอดจนเยาวชนทั่วไปทำให้ประชาชนทั่วไปได้รู้จักใช้เวลาว่างและนำความรู้ความสามารถตลอดจนประสบการณ์จากการอบรมในครั้งนี้